เพิ่งนึกได้ว่ามีอีกใบหนึ่งแต่เก็บไว้ที่ไหนไม่รู้จะเป็นใบเล็กกว่าใบนี้อะ longchamp ใบใหญ่ใช้มาตั้งนานแล้วทนมาก และล่าสุดงอกใบจิ๋วออกมา เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันเลยค่ะกระเป๋า longchamp เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่ทนมากหลังจากที่อิงใช้นะคะใบเก่ามาคือโดนน้ำลุยฝนนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ของเยอะๆคือน้องไม่เป็นไรเลย อิงอะลังเลสีมาสักพักยังไม่เจอที่ถูกใจพอเห็นร้านรับหิ้วนะคะเขาลงว่ามีสีนี้ก็คือรีบด่วนเลยจ้ะตอนแรกคิดว่าจะใบเล็กนะคะ แต่ว่าไม่เล็กนะ ตอนนี้สั่งสายมาแล้วนะคะ รอสายยาวมาส่งเนาะนี่อุ้ยทุกคนน่ารักอ่ะตรงนี้มีแบบปั๊มๆกระดุมนะคะ เปิดเข้ามา ว้าว ว้าว ส่วนตัวคิดว่าจะไม่สั่งอันนั้นนะ ที่จัดระเบียบนะทุกคน เพราะว่าน้องใบจิ๋วอยู่แล้ว ก็คือจะใช้แบบปล่อยจอยเลย แต่ว่าสีนี้แบบถูกใจมาก ร้านที่หิ้วเขาหิ้วช็อป King Power นะคะ ทุกคนราคาป้าย สามพันแปดร้อย ใครอยากได้สีแบบกระเป๋าของอิง อันนี้คือชื่อสีนะคะกลัวอ่านผิด ใครชอบรุ่นไหนไปตามๆได้เลยนะคะ